พญานาค
หกนาที
และก็สู้อยู่ตลอดเวลา
ใกล้แล้ว
สวัสดีครับ
และที่สำคัญก็เป็นนักร้องที่ร้อง
อยู่กับช่องตั้มตั้มครับผม
ความเย็นเห็นความสุข
สำหรับคลิปนี้ฮะ
ผ่านการร้องของพี่ตั๊ก
ผมพามาดู
เสียดายว่าวันนี้
อ่า
เดินมาอาจจะไม่ลงตัวกัน
ตอนแรกว่าผมไม่รู้ครับว่าเห็นแม่เขากำลังทำอยู่ นะครับ ตอนนี้ นะ กำลังทำอยู่นะตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ ช่อง
ให้มันโหลดก่อน
อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ ส่วนนี้จะสั่งฝั่งหลัง หลังหน้าบ้านครับ อันนี้ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิด เปิดจากภาพมุมมองนะ
เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า
ผมจะเปิดภาพมุมมองให้ดู นะครับ
โชคเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามา แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่หนึ่ง
ปิ๊บ
นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไว้ในแต่ละรอบแล้ว
นะครับ
จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณสอง
ก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปแรกเลยนะครับ
ยี่สิบ สมัย
อย่างไรช่วยฝากกดไลค์นะฮะ
แชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสม
ฝาก ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ พอผมชื่อตั้มนะครับ ไม่ ก็ไม่ ไอ้นี่ฮะ แต่ตอนแรกว่าผมไม่รู้ว่าแม่จะทำช่อง YouTube ก็เลยทำบ้าง นะครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ อ่า ช่องตั้มครับผม ขอบคุณครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนคลิปสองนะ สวัสดีครับ